สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะสิชาอยู่ที่งานบ้านและสวนแฟร์ Select สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็ปีนี้จัดที่ไบเทคบางนานะคะ วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสิชาจะพาเพื่อนๆเดินชมพวกของแต่งสวน แล้วก็พวกต้นไม้ต่างๆในงานนะคะ ว่ามีอะไรมาขายบ้าง ก็ช่วงนี้กำลังหาไอเดียจัดตกแต่งสวนใหม่อยู่ แล้วก็หาต้นไม้กับกระถางด้วย เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
บริเวณนี้ที่สิชายืนอยู่นะคะ ก็จะเป็นโซน Garden and Farm นะคะ เอาใจคนรักการปลูกผักทำสวนนะคะ เพื่อนๆที่อยากได้ข้อมูลเนี่ยก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code บริเวณนี้จะมีหลายจุดเหมือนกันนะคะ ข้างๆเนี่ยก็จะมีโซนเป็นหนังสือเกี่ยวกับต้นไม้มากมายเลยนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นในงานด้วยนะคะ
เดี๋ยวมาเริ่มที่ล็อกที่ สามสิบเก้า นะคะ ซอยแรกนะคะ ร้านแรกก็จะเป็นบอนสีค่ะ ชายชนนะคะ กระถางละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็มีต้นอื่นๆด้วยนะคะ ต้นนี้ก็น่ารักดีนะคะ ชื่อว่าสีเทพารักษ์นะคะ หนึ่งพัน บาท
เผากล้วยจำหน่ายใช่ไหมคะ ค่ะ
มีแบบมีหลายสายพันธุ์นะคะ จะเป็นกล้วยทานได้นะคะ ของร้านนี้ถ้าใครชอบกล้วยนะคะ ตรงนี้จะมีหลายสายพันธุ์เลย สมบัติอาณาจักรกล้วยนะคะ ในซอยเดียวกันนะคะ ก็จะมีบอนสีของเอ่อสวนชื่นเจริญนะคะ ต้นนี้ใบสั้นๆกลมๆดี
วังน้ำเขียวที่บ้านมีค่ะ
ชื่อว่า วังน้ำเขียวอ๋อ อันนี้สีจัดจ้านดีค่ะ ชื่ออะไร
ทับทิมกรอบทับทิมกรอบสี่ร้อยบาท
อ๋อชื่อทับทิมกรอบสีเหมือนทับทิมกรอบจริงๆ กล่องดวงใจนะคะ สี่ร้อย บาท ชื่อว่าร่ำรวยนะคะ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท เป็นบอนสีแบบเป็นไม้ป้ายนะคะ ก็จะเป็นริ้วๆแบบนี้นะคะ ร้านนี้ก็มานะคะ ที่รอบที่แล้วสีชาซื้อไปชอบมากเลย เป็นนกด้านบนนะคะ นี่เอาไปแต่งสวน นี่ก็สามร้อยกว่าบาทนะคะ ใหญ่กว่าอันของที่สีชาเคยซื้อไป แบบนี้ใบเท่าไหร่อะคะ
รถเอ่อสี่ร้อยห้าสิบครับ
สี่ร้อยห้าสิบนะคะ บ้านช่างนะคะ ก็จะมีพวกไม้ตกแต่งสวนนะคะ น่ารักน่ารักค่ะ เป็นบ้านนะคะ ไปตกแต่งสวนเล็กๆนะคะ ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาททุกอันเลยปะคะ
อ่าอ๋อใช่ครับอันนี้มันเป็นไซส์ใหญ่ครับ
หรือว่า อันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาท
ราคาราคาเดียวกันหมด
อ๋อ ราคาเดียวกันหมดเลย แต่ว่าแล้วแต่เราเลือกรูปทรงนะคะ
ใช่ครับ
เป็นงานเซรามิกนะคะ
เป็นงาน
ก็จะมีแบบหลายหลังคาให้เลือกเลยนะคะ สีฟ้าว่าน่ารักหมดเลย ถ้าใครชอบแนวแบบ decorate ตกแต่งสวนเล็กๆนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ร้านนี้เขาจะมีพวกของตกแต่งน่ารักเยอะนะคะ มีเป็นไม้ด้วย นะคะชื่อร้านว่าบ้านช่างนะคะนี่ค่ะมี Facebook ด้วยก็เข้ามาดูได้นะคะ อันนี้เป็นร้านเดิมนะคะที่มาถ่ายทุกปี ร้านประจำบุญยิ่งเซรามิกนะคะเดี๋ยวมาดูว่ารอบนี้เขามีอะไรใหม่ๆบ้างนะคะที่เห็นมีของใหม่ก็จะเป็นนกบนกิ่งไม้นี้นะคะ มีนกนะคะ อันนี้จะเป็นกระถางแบบทรงแบนๆนิดนึงนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะน่ารักมากเลย
ตัวนี้ร้อยเก้าสิบค่ะ
ร้อยเก้าสิบแบบที่แขวนพร้อมที่แขวนนะคะ อย่างเล็กๆตรงนี้ก็จะเก้าสิบบาทนะคะ ก็ร้านนี้เป็นดินเผานะคะชื่อว่าบ้านปั้นจันนะคะกระถางดินเผาใส่ต้นไม้นะคะมีดีไซน์หลากหลายแบบ แล้วก็รอบนี้มีกระถางเป็นตัวหนังสือนะคะเป็นตัวอักษรเอ๊ะเขาจะมีตัว S ไหมนะ
ไม้ละหกสิบบาทครับ
นี่ไงมาแล้วสิชา
ใบละ หกสิบบาทนะคะ
นี่ค่ะเจอแล้วค่ะ
มีรูนะคะอันนี้คือตัว S เหรอคะ
ตัว S ค่ะ
เจอตัว S แล้วนะคะนี่สิชานะคะไปใส่อะไรดียังไม่รู้เลย <laughs> ใส่ได้ต้นเล็กๆนะคะน่ารักดี มีรูระบายอยู่ข้างๆนะคะอ๋อมีข้างล่างด้วย
อย่างนี้ขายเป็นเซ็ตครับ
อ๋อเป็นเซต home เลยใช่ไหมคะทางนี้ใบเท่าไหร่อะคะ
ร้อยห้าสิบครับ
อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบครั้งที่แล้วซื้อปลาดาวไปแล้วมีคนถามเยอะมากเลยก็คือซื้อร้านนี้ไปนะคะ ชื่อว่าร้าน A Plant นะคะอันนี้เป็นตู้เป็นบ้านนะคะเป็นโรงเรือนจิ๋วไม้สักนะคะนี้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะถัดมาเป็นซอยนี้นะคะระหว่าง สามสิบแปด กับ สามสิบเก้า นะคะอยู่ในโซนของต้นไม้เหมือนเดิมนะคะกระถางทั้งร้านเลยนะคะกระถางพลาสติก ขายเป็นชุดอย่างนี้เลยนะคะทั้งหมดสิบใบนะคะก็ตกใบละหกบาทเท่านั้นเองนะคะเป็นพลาสติกเนื้อแบบอย่างดีเลยนะคะแล้วก็กระถางใสชุดนี้เก้าสิบบาทนะคะชื่อร้านนะคะโอเค ร้านนี้คือร้าน Osmocote Starter G นะคะ by Sotus นะคะใช้อยู่ตลอดนะคะ Starter G นี่เขามาขายด้วย
ถ้าซื้อออสโมโคสหนึ่งกิโลค่ะสูตรไหนก็ได้เราจะแถมตัวนี้ค่ะฟูจิเทคค่ะ
ค่ะ
เป็นปุ๋ยละลายไว
Osmocote เอ่อถุงเท่าไหร่คะ
ร้อยหกสิบอันนี้ราคาใน
หมดเลยปะคะ อันนี้เป็นราคาเฉพาะในงานนะคะหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ Osmocote ห้าสิบใช่ไหมคะและอันนี้คะ หนึ่งร้อยนะอันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ ถัดมาเป็นร้าน The Beautiful Plant นะคะร้านนี้ก็จะเป็นพวกไม้สะสมต่างๆฟิโลแอนทูเรียมนะคะอย่างพวกหน้าวัวก็จะมีกระถางเล็กๆด้วยนะคะสามร้อยแปดสิบบาทนะคะ เราเลี้ยงไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวใบเขาก็จะค่อยๆใหญ่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันอันนี้มีนี่ด้วยค่ะ Skeleton Key นะคะ อีพีกระเบนนั่นเอง ที่สีชาชอบถ่ายลงคลิปนี่ต้นเท่าไหร่อะคะ
ตัวนี้เหรอคะอ่าตัวนี้จะเป็นต้นโชว์ค่ะ
อ๋อต้นโชว์
ใช่ค่ะต้นสเกลคิงหรือว่าเวสไอ
อ่ะแอบเห็น ได้ค่ะ นี่เป็นแอนทูเรียมคิงนะคะกระถางละ เจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ
ซื้อครบยอด สองพันห้าร้อย
ค่ะ
นะคะ เรามีสิทธิ์ส่วนลดให้ลูกค้า สองร้อย บาท ก็สามารถเก็บสิทธิ์เอาไว้ช็อปสินค้าชิ้นต่อไป เป็นไม้นำเข้าจากอเมริกาใต้ก็
อ่า
มีนำเข้ามาประมาณ ห้าสิบเจ็ด ชนิดค่ะ
อ่ามี Forgetty Eye ด้วยเขาจะไม่มีเว้าตรงเนี้ยค่ะจะเป็นมนๆเลยเห็นไหม
แล้วก็ ฟอร์เกจะ เป็นทรงหยดน้ำ
เนี่ยเป็นทรงเนี้ยเลยโค้งตัวนี้ก็หายากเหมือนกันนะคะกระถางละ สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะคะ
ค่ะแล้วก็มี Anthurium Draconopterum
อ๋อจำชื่อยากมาก
ค่ะ เป็นไม้สะสม
ตัวนี้เขาจะเหมือนใบแตงโมนะคะเป็นเพปเปอร์เมียเหมือนกันเนี่ยค่ะแต่ว่าเขาจะออกสีเทาๆดำๆนะสิชาว่าต้นเนี้ยเท่มากเลยสามร้อยแปดสิบ บาทนะคะกีแก๊สนะคะมีอยู่ประมาณกระถางละสามใบสองใบนะคะสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะคะกีแก๊สอันนี้เป็นฟิโลเดนดรอนเมลาโนไคซัมนะคะสามร้อยแปดสิบ บาทเป็นไม้ที่พอโตแล้วสวยมากๆนี่ตอนโตใบจะยาวแบบนี้นะคะ นี่เป็นต้นเล็กๆนะคะเนี่ยค่ะเป็นสเปนดิตนะคะสเปนดิตกระถางละ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะแล้วก็ มีกระถางเล็กลงมาหน่อยก็พันหนึ่งนะคะ หนึ่งพันแปดสิบ บาทพาทิเซก็จะเป็นฟิโลที่ใบเขาจะออกลักษณะยาวนะคะยาวลงมาแบบนี้นี่เขาเลี้ยงเป็นกระถางแขวนนะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะต้นนี้แล้วก็ราคาจะสูงนิดนึงนะคะพาทิเซราคา เก้าพันแปดร้อย บาทอันนี้จากราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน นะคะ ดงดอกไม้ด้านนี้นะคะชื่อร้านว่าแอลินโรสนะคะมีดอกกุหลาบเยอะมากเลยมีหลายสีนะคะ ราคาก็จะหลากหลายนะคะสำหรับกุหลาบแล้วแต่สายพันธุ์ด้วยนะคะมาการ์เด้นนะคะก็จะเป็นไม้แขวนกับไม้กระถางเล็กๆนะคะ ชมพูแบบชมพูแจ่มเลยอ่ะสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะชื่อร้านว่าป้ามาการ์เด้นนะคะนี่มีกี่ต้นคะวันนี้
ใช่ค่ะประมาณ ถ้าตัวนี้จะมีสองต้นค่ะนำเข้ามาจากยุโรปเลยค่ะ
กระถางเล็กนี้เท่าไหร่อะคะ
ถ้าตัวนี้ก็จะอยู่ไซส์พันสองสองพันสองสามพันสองค่ะก็ชอบแห้งๆเลยค่ะ
สามพันสอง อ๋อชอบแห้งๆ
ก็คือประมาณประมาณหนึ่งสัปดาห์รดน้ำหนึ่งครั้งค่ะตัวนี้
เลี้ยงเหมือนไม้อวบน้ำเลยเนาะ อันนี้อยู่ล็อกที่ระหว่างสามสิบเจ็ดกับสามสิบหกนะคะชอบพวกเสาหลักของร้านนี้แล้วก็พวกโทนสีอุปกรณ์แต่งสวนของเขานะคะ อ่ากระเบนจะขึ้นมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองไปซื้อไปติดดูนะคะอันนี้ตัวอย่างนะคะเขาก็จะเกาะไปแบบนี้นะคะก็มีเป็นโค้งเล็กด้วยนะคะโค้งเล็กอันนี้สองร้อยห้าสิบบาท เราจะชอบตรงที่แบบโทนสีเขาอะค่ะเวลาเราเอาไปแต่งหน้าบ้านแล้วสวยดีนะคะ ตรงนี้คือสวนอิงฟ้าอิงจันทร์นะคะก็จะมีต้นไม้เยอะแยะเหมือนกันนะคะร้านนี้ นี่เป็นเพปเปอโรเมียนะคะกระถางจิ๋วๆน้อยๆนะคะกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
กิโลหนังหมูค่ะหกร้อยห้าสิบบาท
หกร้อยห้าสิบ หนังหมูนะคะ
มัจฉาแปดร้อยบาท
แปดร้อยบาท ชื่ออะไรนะคะ
เอื้องมัจฉา
อ๋อ เอื้องมัจฉาแปดร้อยบาท ถัดมาเป็นซอยสามสิบหกนะคะ ระหว่างสามสิบห้ากับสามสิบหก
นี่เหรอ อันนี้ซีบ้าถ้าใหญ่ห้าพันครับถ้าตัวเล็กก็พันห้า
อ๋อถ้าเล็กอะคะ พันห้า
ห้าร้อย
เล็กๆนี้เท่าไหร่อะคะ
นี่สองร้อยห้าสิบครับเพราะเป็นกวางตั้งครับพี่เขากวางตั้ง
อืม พวกชายผ้าสีดานะคะ อย่างแบบนี้ก็เจ็ดร้อยบาทนะคะ
อ่าเขาเรียก pin leaf เนี่ยค่ะ ต้นแม่เขาจะอยู่ตรงนี้เนี่ยค่ะเส้นเล็ก
นี่ต้นแม่เหรอคะ
ค่ะนี่อันนี้เขาเรียกว่า pin leaf ค่ะ
อ๋อ สวยดีนะคะห้าร้อย
ค่ะ
ชื่อกิชกูด
ชายผ้าคิชิกูดค่ะเนี่ยนี่ต้นใหญ่นะ
คิชกูด อันนี้ชื่ออะไรนะคะ
อันนี้ตัวนี้นะคะ อันนี้อาซิโคเน่แอฟริกาค่ะถ้าตัวนี้เป็นอาซิโคอ่าเป็นวิชีไอกรีน
อ่า วิชไอกรีน
ค่ะ
อันนี้เป็นแบบตั้งนะคะ และอันนี้เป็นแบบ
ห้อยค่ะ
ห้อยค่ะ ก็คือแบบเขาจะห้อยลงนี้
ค่ะ
ส่วนอันนี้ก็เลี้ยงยังไงก็จะตั้งขึ้นนะคะ
ค่ะ อันนี้จะคือมัลฟอร์ด อันนี้ก็ห้อยค่ะ คนละพันกัน
อ๋อ ตอนนี้อยู่ล็อกที่สามสิบสองนะคะ
คนตกไปตรงนี้ก็
Garden for you นะคะ ตรงนี้จะเป็นพวกโคโลคาเซียนะคะ ทั้งร้านเลย
วิธีการปรับเราจะปรับที่ตรงนี้ครับ จะปล่อยน้ำเราปรับขึ้นปื๊ดจะปิดน้ำเรากดลงครับผมแล้วก็เวลาปรับระดับน้ำเนี่ย
อ๋อ
ปรับมาทางนี้ ปรับมาทางนี้ เป็นนำเข้าจากญี่ปุ่นครับผม
หางหง
สามร้อยคู่ละห้าร้อยเหมือนกันค่ะ
สามร้อยบาทคู่หนึ่งห้าร้อย เป็นสายยาวๆแบบนี้เลยนะคะ เล็กๆนี้ก็หกสิบเนี่ยค่ะ จิ๋วๆแบบนี้หกสิบข้าหลวงฟิลิปปินส์เล็กๆแบบนี้ก็หกสิบนะคะ แม็กซิมัมต้นใหญ่ ต้นละเก้าพันนะคะ ใบใหญ่มากเลย ร้านสรดีการ์เด้นนะคะ อยู่ท้ายซอยสามสิบสองกับสามสิบสามนะคะ อันนี้จะอยู่ระหว่างซอยสามสิบสามกับสามสิบสี่นะคะ เป็นพวกไม้ใบนะคะ Pink Princess ต้นละ เก้าร้อยบาทนะคะไพคอน สองพัน บาทนะคะ เป็นริ้วๆแบบนี้อ้าวป้ายราคาติด <laughs> ติดมือมาด้วย นี้เมลาโน สี่ร้อยบาทนะคะ อันนี้เป็นแมกโนเลียนะคะ เราเลี้ยงบ้านเรานี่ออกดอกง่ายไหมคะ
ออกดอกง่ายค่ะคือไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศเลยค่ะ
ง่ายเลย อืม
ก็คืออยู่บ้านเราเนี่ยก็คือความสมบูรณ์ของกิ่ง ยิ่งถ้ากิ่งเยอะกิ่งแข็งแรงก็คือจะเป็นพร้อมดอกเลยค่ะ
อ๋อ อยู่ที่แบบว่าถ้าต้นเขาแข็งแรงเขาก็จะออกดอกนะคะ ก็จะมีกุหลาบนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกน่ารักนะ แปดสิบบาทนะคะ ราคาแล้วแต่สายพันธุ์นะคะ
ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะสองร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบเหลืองคีรีบูนนะคะต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะดอกเขาจะเป็นสีออกเหลืองๆนะคะเดหลีสองร้อยบาทนะคะ
อันนี้เดลีแคะค่ะ
โฮย่าอันนี้กระถางละห้าร้อยนะคะแล้วก็ยังมีไม้ใบอื่นๆมีภูลงยาเท่าไหร่อะคะ
ลงยาถ้าไซส์เล็กไซส์เล็กขนาดนี้ร้อยห้าสิบลูกถ้าอันนี้สามร้อยห้าสิบ
อ๋อไซส์เล็กร้อยห้าสิบ ถ้าไซส์สูงขึ้นมาหน่อยสามร้อยห้าสิบนะคะ ไฮเดรนเยีย ไฮเดรนเยียสามร้อยห้าสิบบาทนะคะอันนี้กระถางใหญ่อ๋อกระถางใหญ่หกร้อย ค่ะแล้วก็ซิน silver เท่าไหร่นะคะ silver หกร้อยนะคะต้นใหญ่แล้วก็มีเฟิร์นด้วยนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตรงข้ามกันก็เป็นสวนลุงวุฒินะคะเป็นพวกกุหลาบหินกับไม้อวบน้ำแล้วก็มีแคคตัสด้วยนะคะ ที่ออกซาลิดนะหนึ่งร้อยแปดสิบบาท อันนี้จะเป็นสร้อยไข่มุกแบบเอ่อ ตัวที่เป็นรีรีนะคะอันนี้จะเหมือนเม็ดอัลมอนด์นะคะเป็นเรียวๆแบบนี้ตัวที่เลี้ยงง่ายกว่าพวกเม็ดกลมนะคะจะเป็นเรียวๆแล้วก็ เนี่ยค่ะผิวเขาจะเป็นแบบนี้นะคะตัวนี้จะเลี้ยงง่ายกว่าตัวเม็ดกลมนิดนึงนะคะ ร้านนี้น่ารักมากเลยจะเป็นพวกไม้อวบน้ำแบบเท่ๆนะคะเนี่ยค่ะอย่างตัวนี้ก็เป็นอะลาเดียนะคะ ชื่อร้านว่ามนไม้นะคะชื่อ Facebook มนไม้เลยเหรอคะ
เอ่อเฟซบุ๊กเป็น account นะมนไม้
ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆอยากมาเดินงานต้นไม้แล้วก็ของแต่งบ้านแต่งสวนที่งานบ้านและสวนแฟร์นะคะมีตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มีนาคมถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะคะนอกจากของแต่งสวนกับต้นไม้ที่ให้ดูวันนี้แล้วก็ยังมีพวกของแต่งบ้านเครื่องใช้ต่างๆอีกมากมายเลยนะคะเดี๋ยวสิชาก็ว่าจะไปเดินต่ออีกนะคะแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย